ตะล็อกต๊อกแต๊กตะล็อกต๊อกแต๊ก วันนี้คิริเนะเดินทางมาโผล่ที่ไหนกันนะ โอ๊ะลองไปถามน้องหมากับสาวน้อยน่ารักตรงนั้นดูดีกว่า ที่นี่ก็คือร้าน RiRi Teahouse BKK นะบุ๊ก ตอนนี้ที่ร้านกำลังมีกิจกรรม collab กับ V-Wonder Project ด้วยนะคะ ว้าว เป็นร้านคาเฟ่ขนาดเล็กแต่ว่าน่ารัก บรรยากาศสบายๆ เหมาะกับการมานั่งจิบเครื่องดื่มคลายร้อนมากๆเลย สำหรับเมนูเซตนี้มีให้เลือกด้วยกัน 2 แบบ เซตคุณ kirine เป็นมัทฉะนมกับฮานามิดังโงะสไตล์ญี่ปุ่นหวานๆ หรือจะเป็นเซตของคุณอากิโตะคิว คาราเมลโฮจิชะกับมาเดเลนในสไตล์ฝรั่งเศส ราคาเซตละ 200 บาท มีโปสการ์ดแบบสุ่มแถมมาให้ด้วย 1 ใบ เปิดออกมาเป็น น้อง kirine น่ารัก พร้อมลายเซ็นสีทองวิ้งวิ้ง ที่คิริเนะสั่งมานั้นเป็นขนมลูกชิ้น เอ้ย ขนมดังเงาะสามสี มีผงอร่อยมาให้ด้วย ดูความหนึบหนับแวววาวของเจ้าลูกกลมๆพวกนี้สิ ราดน้ำซอสเพิ่มรสชาติกันสักหน่อย อร่อย ภายในร้านก็จะมีกู๊ดของคุณ kirine กับคุณอากิโตะมาวางจำหน่ายหลายชิ้น พร้อมทั้งมี standee มาให้เราได้ถ่ายรูปกันด้วย ถ้าหากอยากฝากข้อความถึงทั้งคู่ก็มาเขียนแปะกันได้ด้วยนะ <laughs> กิจกรรมนี้จัดถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้น หากว่าไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้าน ก็สามารถสั่งผ่าน Grab Delivery ได้เช่นกันนะ น่ารักน่าอร่อยขนาดนี้ แฟนคลับของทั้งสองคน ไม่ควรพลาดนะ ถ่ายยังถ่ายยัง เอาให้เห็นสองคนนี้ด้วยนะ